Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คุณครูรัฐทุกทุกท่านเลยนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะครับสำหรับการจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นต้นฉบับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ขอนำทุกท่านมาสู่มาดูนะครับ มารับชมกระบวนการทำต้นเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง เป็นขบวนการเริ่มต้น จะใช้แบบพิมพ์จากปูนปลาสเตอร์ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือการต้มหรือหลอมเทียนให้ละลายก่อนนะครับ เพื่อจะมาทำมาหล่อกับปูนปลาสเตอร์นะครับ โดยกระบวนการนี้ก็ใช้วิธีการต้มธรรมดานี่เอง สำหรับต้นเทียนต้นนี้เป็นต้นเทียนขนาดใหญ่เพื่อเตรียมสำหรับงานแห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้นะครับ เป็นต้นเทียนแบบแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ ช่างก็รีบลงมือทำแล้ว ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนเท่านั้นก็จะถึงเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ก็เป็นโอกาสดีของช่องครู Ratwadee ได้มาถ่ายทำว่ากว่าจะเป็นต้นเทียนขนาดใหญ่ที่งดงามตระการตามีขบวนการทำอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้ว ก็มาดูความคืบหน้าว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากสัปดาห์ที่หนึ่งผ่านมาแล้ว ก็จะพอมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาว่าเทียนต้นนี้มีคอนเซปต์อย่างไรนะครับ เริ่มจะเห็นลายแกะสลักแล้วนะครับ โดยช่างกำลังแกะสลักนะครับ เป็นสัปดาห์ที่สอง ของการทำต้นต้นเทียนต้นนี้ เริ่มจะเห็นลาย ขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มขึ้นลายขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นการแกะลายแล้วนะครับ ซึ่งดูแล้ว โอ้สวยงาม สวยงามอลังการนะครับ เป็นช่างฝีมือท้องถิ่นทำการแกะลาย คอนเซปต์การทำเทียนปีนี้ เป็นคอนเซปต์ สำหรับต้นเทียนต้นนี้นะครับ เป็นประสูติ ตรัสรู้และกับปรินิพพาน จะมีตั้งแต่ ออกบวชหรือออกผนวด ปลงผม ทรงม้าออกบวชปลงผม แล้วก็ มี อีกจุดหนึ่ง เรียกว่าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ความคืบหน้าสัปดาห์ต่อไปก็จะนำมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ